วันนี้ที่หลักๆก็คือมาจากอุดรนะครับ มาขอนแก่นมาหนองคายนะครับ มาดูเรื่องจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้า มาดูเรื่องศุลกากร เพราะว่าหนองคายตรงนี้เป็นจุดที่ประตูเศรษฐกิจสำคัญที่สุดอันหนึ่งนะครับ เพราะว่า ปริมาณการค้าระหว่างประเทศที่ผ่านจากประเทศไทยไปลาวแล้วก็ไปยังจุดมุ่งหมาย จะเป็นเรื่องของศุลกากร ไม่ว่าเป็นเรื่องของการเกษตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคมนาคม นะครับ รถไฟรางคู่ที่ต้องมาจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้านะครับ ความ สะพานที่ยังอาจจะต้องมีการ ยกระดับขึ้นมาทำให้รับน้ำหนักได้มากขึ้น มีประเด็นเยอะครับตรงนี้ครับ
แล้วที่จะพัฒนาพื้นที่นาทาครับ เราวางแผนว่ากี่ปีจะสามารถทำตรงนั้นเป็น one stop service ได้ครับ
คงต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราต้องมีการนับหนึ่งก่อน นะครับ กลับไปก็เดี๋ยวจะมีการประชุมกันนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านสุริยะ จะประสานงานเป็นโต้โผหลักในการที่จะเรียกประชุมและตั้งคณะทำงานเข้ามานะครับ เรื่องนี้ต้องรวมถึงเรื่องการเจรจาการค้าระหว่างประเทศด้วย เพราะถ้าเกิดฝ่ายเราทำดีแล้วยังไป ติดขัดกับทางฝ่ายลาวอีกทำให้ไม่สามารถเป็นการทำงานที่ไม่มี อุปสรรคเนี่ยมันก็ต้อง รวบรวมไปถึงการ เจรจาการค้าระหว่างประเทศด้วย ซึ่งก็อาจจะต้องเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศด้วยเหมือนกัน
ลงพื้นที่ครั้งนี้ในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยระหว่างขอนแก่นกับอุดรเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
นะครับ ขอนแก่นกับอุดรเนี่ยผมถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่นะครับในเขตอีสานตอนบนนะครับ เป็นเมืองท่าแล้วก็ทั้งสองเมืองเนี่ย มีสนามบิน มีศักยภาพสูงในการที่จะพัฒนาต่อไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว ไม่ว่าเป็นเรื่องของภาคอุตสาหกรรม ซึ่งอุดรเองก็จะมีการสร้างนิคมอุตสาหกรรมขึ้นมานะครับ มีสินค้าอะไรหลาย ๆ อย่างที่ยังไม่สามารถ นำศักยภาพอย่างเต็มที่ออกมาใช้ได้ นะครับ มาวันนี้ก็มา พบปะ ทั้ง 3 วันนี้ ก็ได้มาพบปะกับพี่น้องทั้งภาคเอกชนและภาค ข้าราชการนะครับ มารับฟังปัญหา ตรงนี้เนี่ยก็มีเรื่องต้องทำอีกเยอะครับ นะครับ
ท่านนายกค่ะเรื่องของรถไฟรางคู่เฟส2จากขอนแก่นมาที่หนองคายนะคะมันต้องเข้าครม.ใหม่ไหมคะหรือว่ามันสามารถเดินหน้าต่อจาก ระยะที่1ได้เลย
เข้าใจว่านะเข้าครม.คนนี้ก็จบแล้วครับ เรื่องมีเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ประมาณมีการกันไว้อย่างเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้เงิน ไม่มากนัก แต่ว่าทำให้เกิดประโยชน์อย่างมหาศาลนะครับแต่ต้องควบคู่กันไปนะครับ
ค่ะ
กับจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้า ไม่จะเป็นเรื่องของการที่ต้อง ทำให้สะพานรับน้ำหนักได้มากขึ้น การเจรจาการค้าระหว่างเรากับลาวเพื่อให้การทำงานมีความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับรวมทั้งการที่ต้องมี one stop service ด้วย เพื่ออำนวยความสะดวกให้ภาคเอกชนในการทำงานครับ โอ้โหนี่ รวบรวมกันหลายภาคส่วนเหลือเกินนะครับการคมนาคมเองไม่ว่าเป็นเรื่องรถไฟรางคู่จากขอนแก่นมาหนองคายอย่างที่บอกไปนะครับเรื่องจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้าซึ่งต้องมีความทันสมัย แล้วก็ต้องแข่งกับฝ่ายลาวด้วยเหมือนกันนะครับการเจรจาการค้าระหว่างประเทศที่ต้องให้การดำเนินการที่จะขนถ่ายสินค้าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับการก่อสร้างก็ต้องมีงานอีกเยอะมากตรงนี้เยอะครับหลายเรื่องครับหลายอย่างนะครับก็หวังว่าจะได้กลับมาที่นี่ใหม่อีกทีหนึ่งปลายเดือนหน้าแล้วก็มาฟังความคืบหน้านะครับ
เมื่อวานลง
เรื่องงบประมาณไม่อยากจะเอาเป็นเรื่องยุ่งยากแต่เป็นเรื่องที่ต้องบริหารจัดการกันนะครับทุกๆหน่วยงานทุกๆภาคส่วนประชาชนทุกๆจังหวัดเองก็มีความต้องการการพัฒนาต่อไปเป็นหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาลเองกระทรวงทบวงกรมทุกแห่งที่ต้องมีการจัดสรรงบประมาณให้เหมาะสมและเรียงลำดับความสำคัญให้ดีนะครับดูเรื่องงบประมาณให้ดีงบประมาณที่มีการที่อนุมัติไปแล้วก็อย่าให้มีการเพิ่มมากขึ้นนะครับต้องช่วยกันพยายามบริหารจัดการงบประมาณให้อยู่ในกรอบที่สามารถทำได้ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะมีปัญหาเรื่องวินัยทางด้านการเงินการคลังอีกเราเองเนี่ยเราทราบดีเราตระหนักดีว่าประชาชนมีความเดือดร้อนเยอะด้วยการที่มีงบประมาณออกไปนะครับตรงนี้ตระหนักดีครับ
นายกจะหนักใจไหมคะว่าถ้าเกิดงบที่แต่ละหน่วยงานมาขอแล้วนายกไม่ได้ให้แล้วก็การทำงานมันจะ
ใน
ยุ่งยากมันจะประสานกันไม่ได้อาจจะไม่สะดวก
ผมใช้คำว่าโอ้ยเป็นเรื่องที่ต้องบริหารจัดการกันไปนะครับอะไรที่เหมาะสมก็คงต้องทำ อะไรที่ไม่เหมาะสมก็ต้องถูกตีกลับไปแล้วก็ไปพิจารณากันใหม่เพราะหลายหลายกระทรวงก็มีความต้องการเยอะนะครับพี่น้องทุกๆจังหวัดมีความต้องการเยอะเหลือเกินหลายๆเรื่อง บางอย่างเราไม่ต้องการงบประมาณก็สามารถทำได้นะครับซึ่งก็อยากจะให้ท่านรัฐมนตรีหลายท่านเนี่ยไปโฟกัสตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับในการเปลี่ยนแปลงนโยบายในการเพิ่มนโยบายหลังๆไปเนี่ยแก้กฎกติกาบางอย่างเนี่ยซึ่งไม่ต้องการงบประมาณก็สามารถทำให้พี่น้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้นะครับ
ท่านครับภาคเอกชนสะท้อนปัญหาเรื่องการค้าระหว่างประเทศนะครับ
ก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับก็มีหลายๆเรื่องนะครับการที่เราต้องมีเรื่องของโลจิสติกที่เราต้องอัปเกรดขึ้นมานะครับเรื่องของ one stop service ก็มีการพูดคุยกันนะครับเรื่องการสนับสนุนทางด้านการท่องเที่ยวก็มีนะครับ
ท่านนายกฮะอย่างกรณีพืชสวนโลกเมื่อวานนะครับ ที่มีการของงบประมาณกว่าเท่าตัว แล้วก็เส้นจัดงานเนี่ยอีก3 ปีแล้วฮะเราจะให้งบไหมฮะหรือว่าเราจะแบบบริหารงบเดิมให้เสร็จทันกรอบเวลาเดิมยังไงอะครับ
ก็เป็นเรื่องที่แปลกใจนะครับเมื่อวานนี้เพราะว่าจริงๆแล้วก็ไปรับฟังความคืบหน้าจริงๆแล้วมันก็ยังเหลือเวลาอีก3 ปีก็จริงแต่ผมคิดว่าก็ต้องดูให้ดีๆเดี๋ยวถ้าเกิดสร้างไม่ทันก็จะเป็นปัญหานะครับก็ประมาณเดิมมัน 2,000 กว่าล้านแล้วเกิดไม่ใช่เพิ่มเป็น 3,000 เพิ่มอีก 3,000 เนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆท่านก็คงมีความกังวลนะครับว่ามันเพิ่มขึ้นไปเยอะแต่ว่าท่านอบจ.ก็ได้บอกแล้วบอกว่าท่านเป็นคนนำเสนอนะครับอย่างนี้ผมว่าคิดว่าทุกๆภาคส่วนไม่ว่ากรมวิชาการเกษตรเองก็ต้องกลับไปช่วยๆกันดูนะครับการทำ value engineering การเรื่องดูเรื่อง พื้นที่ใช้สอยก็ต้องดูให้เหมาะสมนะครับช่วยกันลดค่าใช้จ่ายนะครับทำให้อยู่ในกรอบงบประมาณเท่าที่สามารถทำได้ถ้าเกิดเพิ่มมานิดหน่อยก็น่าที่จะพิจารณาได้แต่สำคัญที่สุดคือจุดเริ่มต้นคือต้องเริ่มแล้วล่ะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ทัน
ท่านนายกคิดว่า
เราจะเป็นการเสียหน้านะครับ
ทางอบจทางจังหวัดเขาเข้าใจเหตุผลของ ทางฟังทางตัวของนายกรัฐมนตรีเองไหมคะที่เมื่อวานที่สะท้อนไปตรงๆแบบนั้น
ผมหวังว่าเข้าใจครับผมหวังว่าเข้าใจเพราะว่าในตลอด3 วันที่ผ่านมาก็ ทุกภาคส่วนต้องการงบประมาณหมด นะครับถ้าเกิดมีการเพิ่มงบประมาณทุกๆนโยบายเนี่ยมันก็เหนื่อยนะ มันก็เหนื่อยแล้วก็ มันก็เป็นภาระต่อประเทศชาติเหมือนกันตรงนี้เราก็ต้องมาช่วยดูถึงได้บอกว่าอยากจะลงพื้นที่ให้เยอะที่สุดเรารับฟังความคิดเห็นให้เยอะที่สุดนะครับมาอุดรมาขอนแก่นมาหนองคายเนี่ยก็เป็นจังหวัดอีสานซึ่ง ก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งของประเทศไทย นะครับเราเองเรามาตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตรเรื่องของการท่องเที่ยวที่ยังมีการพัฒนาได้อีกเยอะมากเนี่ย ก็ดีใจที่ได้มาตรงนี้นะครับดีใจที่ได้มาพบปะกับพี่น้องมาฟังปัญหาหลายๆเรื่องก็ยังไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดว่าจะปัญหาเรื่องยาเสพติด กลับไปพรุ่งนี้ก็จะมีการพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับแล้วก็เริ่มบริหารจัดการกันไป นอกเหนือจากเรื่องของปากท้องแล้วเนี่ยเรื่องปัญหายาเสพติดก็เป็นเรื่องสำคัญของภาคอีสานเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ไม่อยากให้ละเลยนะครับ รัฐบาลเราต้องดูทุกๆเรื่องครับ
ท่านนายกฮะอีกแถลงนโยบายแล้วครับตอนนี้ท่านนายกมีความพร้อมแถลงนโยบายหรือยังฮะแล้วก็
ครับ พร้อมครับพร้อมครับพร้อมครับ
เตรียมการแบ่งเวลายังไงคะท่านนายก
ท่านนายกกังวลไหมคะเพราะว่าการแจกงบในที่ผ่านมามันเกี่ยวข้องกับคะแนนนิยมในของแต่ละพรรคด้วยอะ
เราพูดถึงเรื่องเรามาทำงานนี้เพื่อประชาชนนะครับเรื่องคะแนนนิยมเป็นเรื่องเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับความต้องการของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องสำคัญที่สุด นะครับ
ท่านนายกคะจะ
การเตรียมการในการชี้แจงเรื่อง นโยบายต่างๆ
มีการมอบหมายมีการพูดคุยแล้วครับว่ารัฐมนตรีแต่ละกระทรวงก็ต้องช่วยกันนะครับตรงไหนที่ช่วยกันตอบได้ก็ต้องตอบ นะครับตรงนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ
นโยบายต่างๆนี้ค่ะจะไม่ได้ตรงกันแล้วก็ตรงตามที่เสนอไปคะไม่ได้มีนะคะตรงนี้เราจะ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตฟังวันนั้นแล้วกันครับคงมีการชี้แจงได้ถึงจุดหนึ่งนะครับ
ท่านนายกฮะเห็นนายกบอกว่าอยากลงพื้นที่เยอะอย่างนี้ฮะการประชุมครม.สัญจรเนี่ยฮะจุดแรกจะไปที่ไหนเมื่อไหร่ฮะเห็นท่านเคยพูดว่าหนองบัวลำพูเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีรายได้แย่ที่สุดในประเทศอะไรเงี้ยจะเป็นจังหวัดแรกที่เราจะไปไหมฮะ
ครับการที่ผมได้มาพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ยนะครับก็ได้รับทราบถึงปัญหาจริงๆแล้วก็ ไม่อยากใช้คำว่าอินนะครับแต่ว่าดูจากแววตาแล้วก็พี่น้องเดือดร้อนจริงๆ นะครับมาจังหวัดที่เจริญที่สุดในภาคอีสานแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขอนแก่นหรือว่าอุดรหรือว่าหนองคายซึ่งเป็นจังหวัดที่เล็ก แต่รายได้สูงอันดับ4เนี่ยก็ได้เห็นแล้วก็ถึงแม้จะเป็นจังหวัดที่เจริญแล้วก็ยังมีความยากลำบาก นะครับดูได้จากแววตาของพี่น้องประชาชนนะครับผมเองผมก็ มีคำถามหลายหนเหลือเกินเรื่องครม.นอกสถานที่ซึ่งทางผมก็คุยทางท่านรองนายกท่านเลขาธิการนายกแล้วว่าถ้าเกิดเราจะมีครม.สัญจรซึ่งเดี๋ยวก็จะไปบอกอีกทีว่าเมื่อไหร่นะครับคาดว่าหวังว่าไม่เกินเดือนพฤศจิกายนเพราะมีรายการเดินทางไปต่างประเทศเยอะ ผมคิดว่าจังหวัดแรกที่ควรจะต้องไปก็น่าจะเป็นหนองบัวลำพูเพราะเป็นจังหวัดที่มีรายได้ ต่อประชากรต่อหัวเนี่ยต่ำที่สุดก็อยากจะไปเริ่มจุดที่มันต่ำที่สุดแล้วให้ความสำคัญกับเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของภัยแล้งแล้วก็เรื่องของยาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาที่อย่างรากลึกเหลือเกิน ในภาคอีสานนี้นะครับรัฐบาลเราต้องให้ความสำคัญตรงนี้นะครับ
ท่านนายกฮะกันยาเนี่ยจะมีข้าราชการระดับสูงเกษียณเยอะฮะอย่างเลขาสมชก็จะเกษียณนะฮะตอนนี้ได้เตรียมคุณหรือยังฮะเพราะมีกระแสข่าวว่าคุณตำรวจเอกรอยฮะจากผบ.ตร.ไอจากที่อยู่ตร.จะมานั่งตรงนี้ครับ
ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลยครับผมให้นโยบายไปคร่าวๆไว้แล้วครับเรื่องของการแต่งตั้งข้าราชการผมว่าพี่น้องสื่อมวลชนน่าจะทราบนะครับเราให้ควรจะให้การเลื่อนตำแหน่งหรือว่าให้ตำแหน่งต่างๆเนี่ย based on ความสามารถ based on ความซื่อสัตย์สุจริตนะครับเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งเรื่องของการใช้เส้นสายเรื่องของการให้นายทุนมามีส่วนร่วมในการที่จะโยกย้ายตำแหน่งเนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งครับนะครับ
อย่างกรณีสมชจะให้ทางหน่วยงานพิจารณาขึ้นมาก่อนนะฮะ
ครับยังครับต้องเป็นอย่างนั้นครับต้องเอาดูที่ความเหมาะสมด้วยครับไม่งั้นเดี๋ยวขวัญและกำลังใจของข้าราชการจะเสียนโยบายดีๆของรัฐบาล11พรรคของเราเนี่ยรัฐบาลเพื่อประชาชนเนี่ยจะดำเนินการไปไม่ได้ถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือว่าเห็นด้วยหรือว่าขับเคลื่อนจากภาคข้าราชการซึ่งผมหวังอย่างยิ่งว่าจะรับการร่วมมือนะครับวันนี้การที่เราลงพื้นที่มาก็เห็นความเป็นปึกแผ่นของข้าราชการที่อยากจะให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้แล้วก็มีการพัฒนาต่อไปควบคู่ไปกับนโยบายที่ดีๆของรัฐบาลเราครับ